สวัสดีจ้ามื้อนี้สิพาควายอาบน้ำก่อนลงกินหญ้าตอนบ่ายจ้า ขึ้นจากสาแล้วจ้าวันนี้ก็สิลงไปกินหญ้า เพิ่นเก้าล้านเพิ่นน่ะ บ่ไปกินไก่ดอกกินน้ำกันแท้นี่ละ <laughs> เลี้ยงตามกันแท้นี่แหละจ้ามื้อนี้ไถนาไว้แล้วไถหุดแล้ว ตั้งท่าสิหว่านข้าวแล้วจ้า เบิ่งความมึน ความมึนลูกชายเก้าล้าน
เก้าล้าน
คุกเข่าแม่ แม่เย คุกเข่าลง
คุกเข้าจังไดแหงสั่นลูก ตัวเอง
โอ้ย
ให้กินยานวด อย่าเหยียบมือ เก้าล้านเป็นตาสั่งไอ้บ่พี่น้อง พอเพิ่นแหงมีแผลอยู่ แหงหลังแก่นี่หลังแก่พอเลยเนี่ย เก้าล้านนี่หลังแก่พอเลยเนี่ย
เอา ทำมึนทำมึน
วนมาอีกแล้ว แถบอีหลี เดี๋ยวโดนไม้แน่ๆมึงเดี๋ยวโดนไม้แน่ๆมึง
นอนใส่คน
<laughs> ไอ้เก้าล้านนี่เดี๋ยวโดนไม้แน่ๆแสบ
หรือว่านอนใส่คน
นะดูวนมาอีกแล้ว วนมาหาพ่อเพิ่นอีกแล้วพี่น้อง
คุกเข่าคุกเข่าลง คุกเข่าลง
จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเลี้ยงควายก็ได้ <laughs> ควายน้อยกำลังดื้อ หักหลายลึงหลายนู่นเอาหูฟังอีกแล้วพี่น้องดู เอาหูฟังอีกแล้วหักหลายลึงหลายดูทำหน้าเศร้าทำหน้าเศร้า ดูทำหน้าเศร้าที่น่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้าเศร้าก็พอเพิ่นพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วซนอีกแล้ว ซนอีกแล้วซนอีกแล้ว บ่พี่น้องวนมาอีกแล้ว วนมาอีกแล้ว
กินหญ้าไปลูกไปไปกินหญ้า ไปอย่าดื้อ อย่าดื้อ
เก้าล้าน ขอน้ำมันดีๆ เก้าล้านเอ้ย เก้าล้าน
ทำรอดๆทำหน้าดีๆ
เบิ่งพี่น้อง เห็นโทรศัพท์พี่น้อง เห็นกล้องเห็นโทรศัพท์เรียนมาใส่หน้าจอ แอะเลยห้องเลยดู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 ความมึน <laughs> นะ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  นะ นะเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู ได้ย่างหนีเนี่ยนะ เบิ่งแม่จับหูบ่เนี่ยแม่จับหูอย่างเดียวละ เบิ่งเบิ่งเพิ่นน้ำดมโทรศัพท์เบิ่งเบิ่ง เบิ่งแม่จับหูอย่างเดียวเนี่ยลูกชายดื้อเนี่ย เก้าล้านกับแม่เพิ่นพี่น้องเอิ้นเอิ้นก็เลยมาเนี่ย เพิ่นสิมาหาพ่อเพิ่นเนี่ย พ่อเพิ่นนั่งอยู่น้ำกันเนี่ย เบิ่งบรรยากาศยามแลงพี่น้อง ยามแลงพี่น้องเบิ่งเก้าล้าน เอิ้นมาแล้วมานอนน้ำกันดูดูพี่น้องตะเว้นกำลังสิตกดิน อยู่ใกล้กันโพดเหลียวบ่เห็นอ่ะ เบิ่งดูพี่น้องสะอ่อนน้ำบ่เนี่ย สะอ่อนน้ำบ่พี่น้องเก้าล้าน เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
บอกให้นอนก็นอน
บอกมานอนน้ำกันมากับมา เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หู้ครับบ่เนี่ยหาใจได้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกชาย เพิ่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งลูกชายเก้าล้าน
กัด
พี่น้องเอ้ย น่ารักบ่ลูกชายเก้าล้านน่ะ บอกให้มานอนกับมานอนนำ เห็นบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกชาย นั่นนั่นนั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งน่ารักบ่ เก้าล้านเอ้ย สอนให้ฮู้ก็ฮู้ สอนให้ซนก็ซน <laughs> อยู่ใกล้แม่บ่ได้แม่บ่ให้ซน แม่บ่ให้ซนแม่จับไข่อย่างเดียวเลยเนี่ยอันมาซนแม่จับไข่จับดากเลยนะ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เปียกันหักกัน หักกันติลูก หักกันติลูกโอ้ย ลูกชาย นอนเล็มหญ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นอนเล็มหญ้า อยู่น้ำกันกับพ่อกับแม่ เอาเอาเอา
แม่เรียกแล้ว
แม่เอิ้นแล้วแม่แอะเทียเดียว นี่ลุกไปใส่ ลุกไปใส่
ยังไงวะ ยังไงวะ
เบิ่งก้นพี่น้องเบิ่งก้นนู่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 นนี่ สิลุกไปใส่ บายดากเบิ่ง เบิ่งเงื้องดากเลยพี่น้องเอาให้ลูกไปใส่ลูกโอ้ย นอนลงนอนลงบักลาที่ลูกไปใส่เนี่ยฮะ ที่ลูกไปใส่ลูก แม่ไพ่เอิ้นน่ะ แม่ไพ่เอิ้นพี่น้องเบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้งเจ้าเบิ้ง
โอ้ย
<laughs> เบิ้งพี่น้องเบิ้งเห็นเคยเห็นบ่มีบ่เสียควายน้อยบ้านหมู่เจ้ามีบ่เนี่ย เจ้าเคยเห็นบ่บ้านหมู่เจ้ามีบ่ควายน้อยจังซี่ มาประจบอ้อนเจ้าของจังซี่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง แม่แอะเทียหนึ่งเพิ่นลุกว่าหั่นน่ะ
โอ้ย
<laughs> พี่น้องเบิ้งเบิ้ง
ลุกก็เป็นหนุ่มมัดเมาไปเลย นอนลง
เล่นจังซี่ล่ะพี่น้อง เล่นน้ำเจ้าของจังซี่ล่ะเก้าล้าน ความคุกคีของเพิ่น บัดนี้เพิ่นสิคุกเข่าเอาสิเหยียบแม่บัดเนี่ย
นั่งตัก
สิเหยียบแม่สิเหยียบแม่นอนดีๆลูกนอนดีๆนั่นนั่นนอนอีกแล้วพี่น้อง นานเป็นไดบัดนี้ นอนน้ำกันอีกแล้วบัดนี้ เล่นอยู่น้ำข้นจังซี่แหละก็คือฮอดกันต่อบัดเนี่ย คนกลับบ้านก็คือฮอดควาย ควายก็คือฮอดคนด้วยกัน เห็นหน้าก็แอะเลย
นี่ไงของฟันทำฟัน
จ้ะ ทั้งพี่น้อง เก้าล้าน ตะเว้นก็กำลังสิลงแสงเขา นอนเล็มหญ้าโอ้ยเป็นไดพี่น้องเอ้ย เก้าล้าน เก้าล้านเอ้ย เก้าล้านเอ้ย <laughs> พี่น้องเอ้ยสะอ่อนน้ำบ่เนี่ยสะอ่อนน้ำบ่เนี่ย <laughs>
เดือนเดียวใหญ่ขนาดนี้
ในเดือนหนึ่งพอดีจ้า เดือนหนึ่งพอดีเนี่ยเพิ่น มันมีความผูกพันกันเนาะ นอนมานอนเฟียนอนขี่นอนเล่น
1 เดือนกับ1 วัน
1 เดือน 1 วัน นี่แหละพี่น้อง <laughs> เก้าล้านลูกเก้าเจริญได้1 เดือนละจ้า ได้1 เดือนละจ้าเบิ้งเพิ่น กินหญ้าแห้งนอนเล็มหญ้า สบายคัก เพิ่นน่ะ ผู้ใดเห็นก็สิสะออนเนาะแต่ผู้เลี้ยงก็สะออนพี่น้องเอ้ย เนี่ยเบิ้งดู เบิ้งขาดูพี่น้องเบิ้งขา <laughs> เบิ้งขา บ่ว่าแต่เจ้าสิจับใส่ บ่มีตื่น เนี่ยบ่มีตื่นบ่ว่าแต่เจ้าสิจับใส่เนี่ยพี่น้องเบิ้งเก้าล้าน เดี๋ยวนี้นอนเล็มหญ้าจักมันขี้ข้านหรือจักมัน <laughs> จักมันขี้ข้านจักมันติลูกนอนเล็มหญ้าเนี่ยติลูก ติลูก เก้าล้าน คนพี่น้อง บันไทยความน่ารัก <laughs> ฟังฟัง แต่ผู้เลี้ยงอยู่ซุมือเพิ่นก็สะออน เพิ่นสะออนความน่ารัก ความแสนรู้ของเก้าล้าน อันนี้นอนแห่นหญ้าพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งนอนแห่นหญ้าแล้วเนี่ยนอนเล็มหญ้า <laughs> เดี๋ยวนี้นอนกินหญ้า บ่สนบ่สนจิลูก บ่สนเพราะว่าแต่แม่สิว่าหยัง เออ เก้าล้านบ่สน เบิ่งความแสนรู้ความน่ารัก พี่น้องเลี้ยงควายยามมื้อแลง นอนหนุนได้พุ่นละนอนเนี่ยเนาะแม่นบ่ลูก แม่นอนหนุนได้พุ่นละแม่นบ่ บ่เก้าล้าน แม่นอนหนุนได้พุ่นละนะ จะอ่อนคนหลายอยากหยอกคน เลยเห็ดจักกะโยงสักกะโยง ปราบพยศอยู่เพิ่นก็นอนเลยตัวบ่เนี่ย ได้บ่ลูกโอ้ยมีแขวแห่นแล้วเอาฮีดเอา ฮีดเอา
ช่างมัน
กุ้มเห็นให้เขา ว่านอนแล้วพี่น้องเบิ่ง
งานทับตี
นะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่งความ เพิ่นนอนทับตีนพอเพิ่นนี่เด้อเนี่ย นอนทับนิ้วตีนพอเพิ่นนี่นะ ความเพิ่นหักเพิ่น ขี้คักหลาย โอ้เจ้านี่ เจ้านี่เก้าล้านนะเจ้านี่